มาลองทายกันสิคะว่ารูปนี้นะคะ ใครกันนะถ่ายให้กับลิซ่า blackpink ค่ะ เรียกได้ว่านะคะเป็นท่าประจำค่ะของเจ้าลูกเจี๊ยบลิซ่ากันเลยทีเดียวนะคะ ถ้าใครนะคะเล่นโซเชียลก็คงจะคุ้นหน้าคุ้นตากับภาพภาพนี้ค่ะ ก็เป็นภาพที่ลิซ่า blackpink นะคะวิ่งออกไปค่ะ คล้ายๆกับลูกเจี๊ยบนะคะ ขณะที่ร่าเริงสดใสแล้วก็มีความสุขใช่ไหมแน่นอนค่ะว่าก็มักจะเป็นท่าประจำนะคะที่เธอค่ะใช้ถ่ายนะขณะที่เธอนั้นมีความสุขแล้วก็ไปท่องเที่ยวอะไรประมาณนี้นะคะ โดยดูได้จากนะคะตอนที่เธอค่ะไปท่องเที่ยวนะคะที่ซานตามอนิกาใน แอล เอ สหรัฐอเมริกาค่ะ เธอนะคะก็มีการค่ะถ่ายภาพออกมาหลายภาพมากเลยนะคะ รวมถึงค่ะก็มีภาพภาพนี้นะคะ ก็เป็นท่าเดียวกันเลยนะคะสองภาพนี้นะคะ แน่นอนค่ะว่าอันนี้เป็นภาพเก่านะคะที่ถ่ายถ้าจำไม่ผิดนะแอดคิดว่าน่าจะเป็นตอนที่ไปที่ญี่ปุ่นนะคะลิซ่าก็ทำท่านี้เหมือนกันเลยนะคะ เอก็เลยอยากจะรู้เหมือนกันค่ะว่าจริงๆแล้วใครกันนะที่เป็นคนถ่ายรูปภาพนี้นะคะให้กับลิซ่า blackpink ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะแอดก็ไปเจอค่ะเป็นรูปของเจนนี่นะคะ ขณะที่อยู่ในสถานที่เดียวกันค่ะ แล้วก็ดูบรรยากาศแล้วก็ใกล้เคียงกันมากๆเลยนะคะ ก็เลยทำให้อดคิดไม่ได้ค่ะว่าเอจริงๆแล้วเนี่ยคนที่ถ่ายภาพภาพนี้นะคะให้กับลิซ่านะเอน่าจะเป็นเจนนี่ blackpink หรือเปล่านะคะ เพราะว่าแม้ว่าลิซ่า blackpink จะไม่ได้แท็กนะคะถึงเจนนี่ใน ไอ จี ก็ตามค่ะ แต่ก็ดูแล้วมันก็คุ้นๆนะดูจากบรรยากาศสถานที่ต่างๆค่ะ ก็เลยเอามาให้ทายกันแล้วกันค่ะว่าคุณล่ะคะคิดว่าใครนะคะเป็นคนถ่ายภาพภาพนี้ค่ะ ให้กับลิซ่านะคะ อ่ะก็ลองลองทายกันดูค่ะ ก่อนจบคลิปนะคะก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์ค่ะ แล้วมาเจอกันใหม่นะคะในคลิปหน้า